สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peang-An Channel วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักประเทพเจ้าท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 ในความเชื่อของจีนกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ สี่ไต่เทียนอ๋อง หรือสู้ไต่เทียนอ๋อง หรือท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 ในความเชื่อของชาวจีน มีหน้าที่ดูแลพระพุทธองค์ โดยทั่วไปในวัดจีนจะมีท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 ยืนอารักขาไม่ให้มีสิ่งเลวร้ายเข้ามาในเขตพุทธสถาน ตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน เชื่อกันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบหมายให้ท้าวจตุโลกบาลเฝ้ารักษาบริเวณทางลาดไหลเขาซุยหมีซาน หรือเขาพระสุเมน ไม่เพียงแต่อภิบาลพระพุทธศาสนาเท่านั้น ท้าวจตุโลกบาลยังพิทักษ์อาณาจักรหรือประเทศที่ทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ตลอดจนเฝ้าปกป้องรักษาผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง ชาวจีนผู้นับถือพระพุทธศาสนาจะให้ความศรัทธาในมหาเทพทั้งสี่ยิ่งนัก และเมื่อใดตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท้าวจตุโลกบาลแล้ว เชื่อกันว่าคำอธิษฐานนั้นจะประสบความสำเร็จ เพราะเทพทั้งสี่ตั้งมั่นอยู่ณทิศทั้งสี่รอบๆตัว ย่อมต้องคอยพิทักษ์ปกป้องและช่วยเหลือให้คำอธิษฐานนั้นกลายเป็นความจริง ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีด้วยกันสี่พระองค์ ได้แก่ ท้าวทัตรสหรือทิก๊กเทียนอ๋อง หรือชือกัวเทียนอ๋อง เป็นราชาแห่งฝูงคนธรรพ์ ประจำอยู่ทิศตะวันออก มีร่างกายสีเขียว มือซ้ายถือพิณ มือขวากำลังดีดพิณ มีเทพองครักษ์คือผีบ้ากับยมทูตตัวเขียวหรือควงกุย 2. ท้าววิรูหก หรือเตียนเชียนเทียนอ๋อง หรือเจินฉางเทียนอ๋อง เป็นราชาแห่งกุมภัณฑ์หรือยักษ์ ประจำทิศใต้ มีร่างกายสีขาว มือถือเกาทันหรือกระบี่ มีผีที่เป็นองครักษ์ ชื่อว่าอุ้งหิงเท้งฉู ในทิเบตท้าววิรูหกทรงเป็นเทพแห่งความสุขและความมั่งคั่งของปวงประชา หรือเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเอง 3. ท้าววิรูปักษ์หรือกวางมักเทียนอ๋อง หรือกวางมู่เทียนอ๋อง เป็นราชาแห่งนาค มีงูพันรอบแขนซ้าย และฝ่ามือก็จับคองูเอาไว้ มือขวาถือลูกแก้ว บางก็ว่าเป็นพังพร ประจำอยู่ทางทิศตะวันตก มีเทพองครักษ์ชื่อเอียวเฮงกุ้ย และอีกตัวคือหงอกุ้ย 4. ท้าวกูเวนหรือโตบุญเทียนอ๋อง หรือโตเหวินเทียนอ๋อง หรือท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้จะถือร่มเป็นอาวุธ ซึ่งร่มนี้จะใช้ยามฝนตก เพราะฉะนั้นคำว่าฝนในภาษาจีนคือวี่ พอนำอักษรทั้งหมดมารวมกันจะได้ความหมายว่า ลมฝนตกต้องตามฤดูกาล ท้าวจตุโลกบาลเหล่านี้ บ้างก็ว่าสืบเนื่องมาจากในคราวกษัตริย์บูอ๋องแห่งราชวงศ์จิว ยกทัพไปตีกับกษัตริย์ติวอ๋อง หรือก่อนปีพุทธศักราช 591 ในระหว่างทางได้มีเทพเจ้าสี่พระองค์มาขออาสาช่วยรบ ฝ่ายกษัตริย์บูอ๋องได้กล่าวขอบใจ และขอให้ช่วยปกปักรักษา ให้ดินฟ้าอากาศเป็นไปโดยราบรื่นตามฤดูกาล ให้ราษฎรเป็นอยู่โดยปกติสุขก็เพียงพอ โดยไม่ต้องช่วยออกรบ ครั้นการยกทัพไปตีกษัตริย์ติวอ๋องเป็นผลสำเร็จ กษัตริย์บูอ๋องจึงรับสั่งให้ตั้งศาลบูชาเทพเจ้าทั้งสี่พระองค์ และให้มีเครื่องหมายดังนี้ องค์หนึ่งถือดาบ หมายถึงลม เพราะเวลาฟันดาบจะเกิดเป็นเสียงลม องค์หนึ่งถือพิณ เพราะการดีดพิณตามภาษาจีนจะออกเสียงว่าเทียว ซึ่งแปลว่าถูกต้อง องค์หนึ่งถือร่ม หมายถึงฝน และอีกองค์หนึ่งถืองู เพราะคำว่างูออกเสียงว่าสูง แต่ต่อมาเนื่องจากงูไม่เป็นที่นิยมของสาธุชน จึงเปลี่ยนเป็นอุ้มเจดีย์แทน เมื่อรวมทั้งสี่คำจะกลายเป็นลมฝนตกต้องตามฤดูกาลอย่างที่กล่าวไปนั่นเองครับ ซึ่งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นี้ มักจะเป็นรูปขนาดใหญ่ เรียงไว้ในวิหารข้างละสองตน ชาวจีนจึงได้สร้างท้าวจตุโลกบาลขึ้น เรียกว่าฮูฮวบหรือธรรมบาล แปลว่าผู้คุ้มครองรักษาพระศาสนา และเมื่อเราเพ่งมองไปยังท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้ว จะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ และความน่ายำเกรงในพระบารมี เสมือนพระองค์คอยตรวจตาดูแลการกระทำของมวลมนุษย์ ให้ดำเนินตามวิถีของพระพุทธองค์ คือไม่ให้กระทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรารวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ช่องเป่งอ้านแชนแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ